เราจะคาดการณ์ว่าแท่ง 5 นาทีถัดไป มันจะเป็นในทิศทางขึ้นหรือลงแต่ผมจะออกไปที่ไม้ละหมื่นเลยไปเรากดรอกด GU win หนึ่งคู่ และเราจะรอปิด job กัน 3 ไม้ติด 3 2 1
และสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และทุกคนก็จะได้เงินทดลองจำนวน 10,000 ดอลลาร์ เอาไปทดลองเทรดกันก่อนได้เลย และที่สำคัญก็จะได้สิทธิ์เข้าห้องเรียนฟรี ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สัปดาห์หนึ่ง25 รอบ ที่จะสอนมือใหม่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงเทรดเป็นเทรดเก่ง
2เทคนิคเทรด 5 นาทีให้แม่นขึ้นโดยไม่ต้องรอสัญญาณครับทุกคน วันนี้อยู่กับเทคนิคเทรดที่เคยสอนไปแต่เป็นการเทรด 5 นาทีละช็อตกินเม็ดทุกคน วันนี้ขออนุญาตแนะนำโบรกเกอร์ที่ผมใช้งานอยู่นะทุกคนคือโบรกเกอร์ 8xtrade ครับเขา support ทั้งค่าสัญญาณ แล้วก็ห้องเรียนออนไลน์แบบฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย แค่มีพอร์ต 8xtrade เป็นของตัวเอง แล้วก็ขอห้องเรียนทั้งมือใหม่ทั้งมือเก่าที่แอดมินได้เลย แล้วก็มีโปรแกรม VIP ให้ใช้แล้วด้วย ถอนเงินไวให้เปอร์เซ็นต์เยอะถ้าเกิดว่ายังไม่มีโบรกเกอร์เทรดผมแนะนำเป็นโบรกเกอร์นี้นะ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าลิงก์แรกลิงก์เดียวเลยนะทุกคนอ่ะแล้วก็วันนี้มาอยู่กับเทคนิคเทรดกัน เราจะสอนการตั้งค่ากันซะก่อน เลือกมาที่คู่เงินก่อนเราอยากเทรดคู่ไหนเราเลือกคู่นั้นมาเลย วันนี้เดี๋ยวเทรดตลาดจริงนะ เอาอย่าง EJ มาก่อน ตอนแรกถ้าวันนี้ทุกคนเปิดมาโดยที่ไม่มีหน้าสัญญาณเลยมันจะขึ้นมาหน้าแบบลายแบบนี้ใช่ไหมให้เรามากดตั้งค่านะทุกคนเป็นแท่งเทียนแบบนี้ครับ อันที่ 2 หรือว่าบรรทัดที่ 2 ให้เราเลือกเป็น time frame 5 นาทีเราก็จะได้แท่งเทียนแท่งใหญ่ๆ แบบนี้ก็คือพอหมด 5 นาที มันก็จะเปลี่ยนแท่งใหม่เลย ถัดไปนะทุกคนโฟกัสวิธีการเทรดที่ 5 นาทีเท่านั้นเนี่ยก็คือเราจะเลือกไปที่คู่เงินก่อน ใส่จำนวนตั้งเวลาเป็น 5M ครับ ก็คือเราจะคาดการณ์ว่าแท่ง 5 นาทีถัดไป มันจะเป็นในทิศทางขึ้นหรือลง เพราะว่าตลาด binary option นะทุกคนมีแค่การกดซื้อขึ้นหรือกดซื้อลงแค่นั้นเอง ถ้าวันนี้ทุกคนเป็นคนเทรด 5 นาทีอ่ะอย่างแรกที่ต้องรู้คือมันไม่ซิ่งครับ มันชิลมาก แล้วเรามีเวลาในเรื่องของใช้เทคนิคในการซอยไม้ได้ด้วย แต่วันนี้เราไปแบบไม่ซิ่งด้วยการเทรด 5 นาทีกัน กดมาที่ indicator แรกนะทุกคน Keltner Channel ครับ ตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้นเลย มันจะอยู่ที่ 25 แล้วก็เลือกเป็น EMA แล้วเราก็เปิดใช้งาน Keltner Indicator ที่ 2 นะทุกคนพิมพ์คำว่า PARA ครับ มันจะขึ้น Parabolic SAR มา ก็คือเม็ดซ่าของเรา ตั้งค่าเป็น 0.12 0.2 แล้วก็เลือกสีเม็ด ผมจะใช้ และเทคนิคนี้นะทุกคนทำไมผมถึงบอกว่าเคยสอนไปแล้ว มันคือช็อตในตำนานครับ มันคือช็อตหากินของผมเองเลย ก็คือเราจะรอให้กราฟวิ่งไปกินเม็ดก่อน และกราฟแท่ง 5 นาทีถัดไปอ่ะเม็ดมันจะขึ้นฝั่งตรงกันข้ามครับ แบบนี้ครับ เม็ด Parabolic SAR ตัวนี้จะดันกราฟไปทางตรงกันข้ามกับเม็ดเสมอเม็ดจะดันกราฟ เนี่ยเม็ดขึ้นข้างล่างกราฟวิ่งขึ้นข้างบนเม็ดขึ้นข้างบนกราฟวิ่งลงด้านล่างแต่อีกเงื่อนไขนึงนะทุกคนคือ Keltner ของเราก่อน Keltner ของเราจะแบ่งเป็น2ฝั่งอย่างชัดเจนครับเส้นกลางตัวนี้คือเส้นแบ่งค่าเฉลี่ยเมื่อกราฟวิ่งใต้เส้น Keltner แล้วให้เรารอกดซื้อลงอย่างเดียวถ้าเกิดว่ากราฟวิ่งเหนือเส้น Keltner ให้เรารอกดซื้อขึ้นอย่างเดียวก็คือตลาดนี้มีแค่กดซื้อขึ้นหรือกดซื้อลงใช่ไหมเนี่ย Keltner กราฟวิ่งเหนือ Keltner เนี่ยเราหาจังหวะกดซื้อขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราจะเปิดคู่เงินเพื่อหาเลยนะวันนี้เราไม่ใช้สัญญาณใช่ไหมเราก็ต้องเฝ้าจอให้เป็นครับแต่ผมแนะนำนะทุกคนสำหรับใครที่อยากใช้สัญญาณอ่ะมันดีกว่าชีวิตอยู่แล้ววันนี้ผมยังใช้เลยแต่ถามว่าผมสามารถเทรดเองได้ไหมผมสามารถเทรดเองได้แต่ที่ใช้สัญญาณถึงทุกวันนี้เพราะว่าเราขี้เกียจเฝ้าจออย่างน้อยให้สัญญาณมันเป็นชุดกรองอันดับแรกให้ก่อนเราก่อนเสร็จแล้วเรามากรองเพิ่มเอาทั้ง1นาทีทั้ง5นาทีนะทุกคนกดขอไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยคือให้แอดมินคอย support หรือจะสแกนหน้าไลน์ก็ได้อ่ะตอนนี้มาแล้วนะทุกคนคู่เงิน AC นะกับคู่เงิน GA เดี๋ยวเราจะออกทั้งคู่เลยกินเม็ดทั้งคู่นะครับแต่ผมจะออกไปที่ไม้ละหมื่นเลยเพราะว่าเข้าเงื่อนไขยากมากสิ่งที่เราต้องรอคืออะไรเดี๋ยวเราต้องรอตูตั้งเวลาไว้ก่อนครับ5นาทีใช่ไหม แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเล่นแท่งนี้เลยเราจะเล่นแท่งนี้เลยไม่ได้นะครับทุกคนเราจะรอให้เม็ดมันขึ้นเม็ดใหม่ก่อนด้านบนคือเราถ้าเรากดซื้อลงตอนนี้เลยมันยังไม่ใช่แท่ง confirm ของเราถามว่าจะกดได้ตอนไหนเราตั้งเวลาเป็น5นาทีเสมอใช่ไหมครับเราจะรอให้ตัวเลขตัวนี้วิ่งไปถึงเลข31คือ5นาทีถัดไปเราจะเล่นก่อนแท่งนั้นพอดีนะอย่างเทรด5นาทีมันจะชิลมากเราจะตั้งเวลาไว้เป็น5นาทีถัดไปเสมอนะพอมันขึ้น30วิแล้วอ่ะมันจะตั้งเวลาใหม่ให้เราครับทุกคนเราจะเล่นแท่งใหม่กันไม่เล่นแท่งนี้นะเนี่ยเดี๋ยวรอดูที่วินาทีที่เรา mark ไว้นะทุกคนเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็น 22.45 ครับ เพราะคือ5นาทีถัดไปนี่มาแล้วเกิดแท่งอันนี้ขึ้นละถามว่าเราจะกดได้ตอนไหนนะทุกคนเลข31ครับดูตัวเลขนี้เป็น31ก่อนหรือว่าจะดูที่ตัวเลขนี้ก็ได้วิ่งถึง59เรากดซื้อลงหรือจะ58ก็ได้ถ้าเราอยากเทรด2คู่เลยเพราะว่ายังไง5นาทีนะทุกคนชิลอยู่แล้วครับ GA กดขึ้นด้วย ไปแล้วตอนนี้ออกออเดอร์2คู่เลยนะทุกคนตอนนี้รออย่างเดียวครับเช็คง่ายๆนะเลือกคู่เงินใส่จำนวนตั้งเวลา5นาทีแค่นั้นครับกดซื้อขึ้นหรือกดซื้อลงตามเทคนิคที่เราตั้งใจไว้สำหรับตลาดเทรด binary option มาดูกันทุกคนสำหรับคอร์สเรียนหรือคอร์สที่ผมเล่าให้ฟังว่ารวมนักเทรดตัวจริง ดูกันคือนี่คือห้องที่รวมตัวจริงแล้วก็นักเทรดไว้อยู่ในนี้นะเพิ่งจะมีโค้ชวนมาสอนนะสัปดาห์หนึ่ง20 รอบครับรวมผมในนั้นด้วยที่เป็นโค้ชอย่างแรกถ้าวันนี้ทุกคนเห็นแค่คลิปของผมแล้วก็ติดตามแค่ช่องของผมก็จะได้เห็นแค่เทคนิคของคนคนเดียวแต่ในห้องนี้จะรวมโค้ชไว้ 5-6 คนน่ะเราจะได้รับเทคนิคที่มันเหมาะกับตัวเองครับก็ขอไปที่แอดมินนะลิงก์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้เลยให้แอดมินคอย support ครับนี่กลับตัวลงมารอเข้าเลยครับทบเป็น2เท่าของไม้แรกนะคือทำไมถึงผมถึงสอนถึงเรื่องการทบอันดับแรกนะมันจะทำให้เราไม่อยู่กับตลาดนานเกินไปครับถ้าวันนี้เราเทรดเท่าเดิมหรือว่าเราใช้ระบบเทรดแค่1ไม้อะท้ายแล้วเราจะโดนเปอร์เซ็นต์กินครับทุกคนอันนี้กดขึ้นอีกอันนึงกดลง อุ้ยอันนี้จะ win <laughs> <laughs> จะ win อีก10วิไหวไหมลูกอันนี้น่าจะ win ว่ะทุกคน ส่วนนี้เดี๋ยวเรากดลง ไป Win ไม้หนึ่งนะทุกคนGA win นะเหลืออีกไม้หนึ่งอันนี้มีคู่ไหนมาอันนี้เข้าเทคนิคแล้วเดี๋ยวเราออกไม้นี้ด้วยตั้งเวลาเป็น5นาทีถัดไปรอนะทุกคน5นาทีเราสามารถรอได้ครับเราตั้ง time frame เป็น5นาทีก่อนเลยอันดับแรกและรอให้กราฟเด้งกลับมาก่อนนะคือเราจะเล่นในราคาเปิดเท่านั้นครับคือถ้ากราฟวิ่งไปแล้วอ่ะให้เรารออย่างเดียวเลยถ้ามันยังไม่ลงมาถึงอ่ะเราก็แค่ปล่อยมันไปครับแต่ว่าเดี๋ยวผมว่าจะพอแล้วนะเราเทรด3ไม้พอครับตอนนี้ GU ลงมาแล้ว follow ขึ้นเลย ช็อตกินเม็ดในฝั่งขาขึ้นนะเห็นไหมว่ากราฟวิ่งไปกินเม็ดแล้วเม็ด parabolic SAR ขึ้นข้างใต้2เม็ดแบบนี้คือเม็ดใหม่ครับเราจะหาจังหวะเข้าซื้อเลยคือ5นาทีความชิลมันอยู่ที่ตรงนี้เลยไปเดี๋ยวเรากดรอกด GU follow ขึ้นเหมือนเดิม ไป win 1คู่มาแล้วครับ มีอะไรที่เราฆ่าเวลาได้บ้าง <laughs> อ่ะรอไม้นี้อย่างเดียวอย่างที่บอกไปตอนแรกนะทุกคนช็อตกินเม็ดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถึงไม้3หรอกครับแต่ว่าก็ยังใช้ระบบทบไม้ทบ3ไม้เหมือนเดิมส่วนใหญ่จะวิ่งแค่ประมาณ2ไม้แบบนี้แหละเพราะว่าคือเข้าเงื่อนไขยากด้วยยิ่งเป็น time frame ใหญ่ๆ5นาทีแบบนี้ด้วยและเราจะรอปิด job กัน3ไม้ติดแบบนี้6 5 4 3 2 1โอ้โห ชิลครับ <laughs> นี่ ชิลๆเลยครับโอ้โห อ่ะเช็คกำไรกันทุกคนน่าจะ20,000กว่าบาทนะไม้แรก เทรดไม้แรก win ไม้แรกไป1แล้วก็ทบไม้ไป2นะนี่ช่วงเวลานี้ สวยมากสำหรับรอบนี้นะ win ไป3ไม้ครับทุกคนจริงๆแล้วมีเทคนิคหลายๆเทคนิคที่อยากจะสอนทุกคนมากเลยสำหรับวันนี้นะแนะนำนะทุกคนคอร์สเรียนเข้าเถอะเจอกันด้วยเจอกันแบบ real time เจอกับโค้ชคนอื่นสัปดาห์หนึ่ง20 รอบเลยเพราะฉะนั้นแบ่งเวลาอย่างเดียวครับแบ่งเวลาเข้าไลฟ์เป็นไวกว่าแน่นอนวันนี้ทักหาแอดมินให้แอดมินคอย support ได้เลยไม่ว่าจะเป็นสัญญาณฟรีห้องเรียนฟรีทั้งมือใหม่ทั้งมือเก่ารวมกันอยู่ในนั้นเลยแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากขอสัก100ไลค์สำหรับเทคนิคกินเม็ด parabolic SAR ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปหน้านะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนอยากได้เทคนิคอะไรพิมพ์ไว้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย